อ่านการ์ตูนแนวโรแฟนต้องที่ inumanga.com ถ้าเป็นข้างๆนายแล้วก็ เด็กผู้ชายผอมๆที่อายุประมาณ7 ขวบนี่นะหรอ ว่าไงนะ อะไรกันทำไมถึงได้ตกใจขนาดนั้นล่ะ อ้าวนี่จะไปไหนนะ อะไรกันไปไม่บอกไม่กล่าวฉันตามหาแทบตายจู่ๆก็โผล่ขึ้นมาแล้วยังจะหายไปตามอำเภอใจอีก เฮ้ย เด็กคนนั้นตายยังไงกันแน่ถึงได้ผอมเหลือแต่กระดูกแค่นั้นน่ะ เพราะเป็นแบบนี้ไงฉันถึงเกลียดเด็กๆเพราะแค่แปลกๆนิดๆหน่อยๆก็ต้องใส่ใจยังไงล่ะ อ๋อ คิงมาแล้วเหรอ เมื่อไม่นานมานี้ฉันได้ตั้งชื่อให้สัตว์เทพด้วยตัวเองตามคำสั่งของท่านพ่อน่ะ คิงที่มีความหมายว่าจงเติบโตมาเป็นสัตว์เทพที่เก่งที่สุด <laughs> เจ้าเหมียวนี้ ถึงจะโดนราวีล้อว่าไม่มีเซนส์ในการตั้งชื่อแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ดีกว่ารสช็อกโกแลตไม่ใช่หรือไง เจที่รสช็อกโกแลต <laughs> จ้าจ้านายก็ชอบชื่อตัวเองใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ยังไงก็เถอะฉันก็คงไปหาอาเซียนอีกครั้งไม่ได้แล้วสินะ ดูเหมือนว่าถ้าฉันเข้าไปยุ่งเรื่องนั้นอีกก็คงจะเกิดเรื่องอะไรบางอย่างขึ้นแน่ แล้วทำไมพวกนักเวทดำต้องสังกัดกับตระกูลนั้นหมดด้วยเนี่ย ตระกูลดยุคเซบราปิดกั้นพลังที่พวกเขาครอบครองอย่างสมบูรณ์โดยอ้างว่าเพื่อประโยชน์ของสัตว์เทพที่ปกครองความมืดมิดและไม่ยินยอมให้กระทั่งราชวงศ์เข้ามาแทรกแซงนะ เพราะงั้นฉันก็เลยเข้าหาอาเซียนไง อย่าว่าแต่คำตอบเลยแค่แรกฉันก็ยังไม่ทันเอาให้เขาดูเลยด้วยซ้ำ ว่าแต่ปกครองความมืดมิดมันหมายความว่าอย่างไงกัน ถึงจะใช้ชีวิตเดิมซ้ำไปซ้ำมาเป็นเวลานานแต่ว่าฉันน่ะไม่เคยมีจุดตัดกับตระกูลเซบราหรือว่าอาเซียนแม้แต่นิดเดียว แต่ฉันก็ได้ยินข่าวลือมามากมายคนน่ะพูดกันให้แซดว่าหมาป่าสีดำที่เป็นสัตว์เทพของตระกูลเซบรานั้นมีพลังมหาศาล และหากพลังของหมาป่าสีดำแผ่ออกไปถึงที่ใดที่นั่นก็จะพบแต่ความตายเท่านั้น ตั้งชื่อให้ผิดหรือเปล่านะตัวเล็กแค่นี้เอง คิงถ้าหากว่าต้องสู้ขึ้นมาให้หนีไปเลยนะ การไม่ตายก็ถือว่าเป็นชัยชนะจำไว้เลย ว้าว วันนี้เท่จังเลยนะ จะอ่านหนังสือเหรอ เมื่อก่อนเคยอยู่แต่ตรงมุมห้องเรียน แต่ตอนนี้ชวนคุยตลอดเลย คนแรกที่ชวนคุยในห้องก็กลับเป็นผีเนี่ยนะ สับสนเลยฮะ เมินดีกว่า เมิน คามิล่า ฉันเบื่อจังเลย มาเล่นกันเถอะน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 ะ ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว แผนของฉันก็คือการได้รับความชื่นชมจากการหาสัตว์เทพเจอ แล้วก็ต้องทำคะแนนสอบกลางภาคเพิ่มขึ้นด้วย อะไรนะทำไมคนนั้นถึงได้มาที่นี่ล่ะ เงียบหน่อย เดี๋ยวเขาก็ได้ยินหรอก ฮะ อะไรกัน เอ๊ะ อะไรนะ ทำไมอาเซียนถึงอยู่ที่นี่ล่ะ นี่ มาเจอกันหน่อย ฮะ จะให้ฉันทำอะไรล่ะ ว่าไงนะ ถ้าจะมาขอเวลาของคนอื่นก็ต้องมีค่าตอบแทนสิ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ที่เธอต้องการ ฉันจะให้หมดเลย ตอนแรกฉันก็แค่ทำตัวให้ดูเหนือกว่า แต่ว่ามีเรื่องอะไรกันนะ ถึงได้พูดออกมาแบบนั้นกันนะ ค้างคาใจเลยจริงๆ คุยได้ด้วยใช่ไหม ถ้าถามว่าฉันสามารถคุยกับคนตายได้ไหมแล้วก็ ใช่ ฉันทำได้ ถามดูสิ ถามว่าเขาเป็นใคร ถึงจะเห็นอีกครั้ง แต่ก็รู้สึกว่าผอมเกินไป สวัสดีจ้า กินอันนี้ไหม นั่นอะไรเหรอครับ ของกินเหรอ อันนี้มันเรียกว่าลูกอมนะ ไม่รู้จักแม้กระทั่งลูกอมเลยเหรอ นี่มัน เรื่องอะไรกันแน่เนี่ย ทำอะไรของเธอน่ะ <laughs> ดูท่าจะหิวมากเลยละสิ ผีกินอาหารได้ด้วยเหรอ ไม่ได้หรอก ผีจะดูดซับเอาพลังงานของอาหารแทนที่จะกินอาหารเข้าไปน่ะ ดีกว่าไม่มีอะไรเลยไม่ใช่หรือไง <laughs> อร่อยไหม เอาอีกหรือเปล่า ครับ ว่าแต่ นายชื่ออะไรล่ะ CL ชื่อว่า CL นี่เองCL งั้นเหรอ ใช่ CL CL พี่ พี่อย่างนั้นเหรอ พี่กินอันนี้สิ ไม่ล่ะ นายกินเถอะ ผมไม่หิวหรอก ฉันก็ไม่หิวเหมือนกัน งั้นแบ่งกันกินไหม เฮ้ย นายกินไปเถอะ พี่ครับ ผมขอโทษนะ อาหารที่ได้รับทุกวันก็มีเพียงแค่ขนมปังชิ้นเล็กๆ และน้ำหนึ่งแก้วนิดเดียวเท่านั้น บางทีตอนนี้ CL ก็อาจจะทนไม่ไหวแล้วก็ได้ ถ้าอยากจะรอดก็จงฆ่าซะ มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถออกไปจากคุกแห่งนี้ได้ ถ้าทำแบบนั้นก็จะสามารถรับรู้ถึงความมืดมิดได้ ต้องฆ่าครอบครัวเพื่อให้ได้พลังแบบนั้นมาด้วยเหรอ พี่ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ถ้าฉันจะตายก็ตายไป แต่ฉันจะไม่ปล่อยให้ CL ตายเด็ดขาด ไม่มีทาง ฮะ CL นายเป็นอะไรหรือเปล่า พี่ เอ้ยเปิดประตู ได้โปรดเปิดประตูเถอะฉันบอกให้เปิดไง ได้โปรด เปิดประตูให้หน่อย เวลาแบบนี้ยังจะมาหัวเราะอีก แต่ว่าก็โล่งอกไปทีนะ เพราะว่าตอนนี้พี่สามารถออกไปได้แล้วไง อย่ามาตลกนายพูดเรื่องอะไรของนายอะ ขอโทษนะพี่ ขอโทษจริงๆ ผมน่ะ พี่ ซีเอาแบบนี้แหละดีแล้ว เขาจะดีใจมากแค่ไหนนะที่ได้รู้ถึงการมีอยู่ของน้องน้อยตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมา ฉันถามว่าพูดเรื่องอะไรไง ผมอยากกินลูกอมอีกครับ เอ้ยว่าแต่ทำไมฉันถึงต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้ด้วยล่ะ นี่ฉันต้องเป็นแม้กระทั่งล่ามให้ผีด้วยหรอ เขาขอลูกอมอีกนะ ฮะ ลูกอม เธอมีลูกอมไหม อ๋อยไอคนหน้าไม่อาย หน้าที่ฉันหรือไง ที่ฉันให้ก็เพราะว่าเด็กหรอกนะ นี่จ้า ว้าว เอากินให้หนำใจเลยก็ได้ <laughs> น่ารักจริงๆด้วยฮะ ถ้าเพิ่มน้ำหนักสักหน่อยก็น่าจะดีเลย มีวิธีขุนผีให้อ้วนไหมนะ ทีนี้ฉันไปได้หรือยัง ยังไม่ได้ นี่ฉันไม่มีลูกอมเหลือแล้วนะ เดี๋ยวฉันไปซื้อมาเอง ดี งั้นก็มาคุยกันก่อน คุยเรื่องอะไร นายน่ะ เห็นสิ่งแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ หลังจากที่เด็กคนนั้นตาย เอ๋ งั้นก็หมายความว่าทั้งที่นายรู้ว่ามีผีอยู่ข้างๆ แต่ก็ปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยนะ หรือว่านายไม่รู้วิธีทำให้พวกเขาหายไปอ่ะ ฉันรู้วงตระกูลสายตรงของตระกูลเซปราสามารถกำจัดสิ่งเหล่านี้ได้หมดนั่นแหละ แล้วทำไมนายถึงปล่อยทิ้งไว้ทั้งที่สามารถกำจัดได้ล่ะ ก็แค่อยากปล่อยไว้แบบนั้นเฉยๆ เพราะเป็นคนที่คอยตามหลังต้อยๆมาตั้งแต่เด็ก สงสัยอยู่ว่าพอตายไปแล้วจะยังตามแบบนั้นหรือเปล่า แต่ก็กลับเป็น CL จริงๆหรอเนี่ย เขาบอกว่าหิวน่ะ นายไปซื้อของกินมาให้หน่อยสิ เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันรู้สึกอิจฉาใครสักคน ฉันเองก็อยากเห็นเหมือนกัน ถึงจะติดหนึบขนาดนั้น แต่นายก็ยังมองไม่เห็นเนี่ยนะ มัวทำอะไรอยู่ ยังไม่ไปอีก รู้แล้วนะ เซ็นสิ <coughs> พูดห้วนๆเหรอ เอ๊ะ อะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกับสองคนนั้นเนี่ย หืม ไม่อ่านเนื้อหาเลยเหรอ ถึงมันจะมีเนื้อหาที่เรียบง่ายแค่ ขอให้ช่วยติดต่อพวกนักเวทดำอย่างเต็มที่ก็เถอะ แต่ก็ไม่คิดเลยว่าเขาจะเซ็นโดยที่ไม่อ่านเนื้อหาอะไรเลยนะ ฉันก็บอกไปแล้วว่าจะให้ทุกอย่างกับเธอนี่นะ เอาสัญญาไป <laughs> เยี่ยม เซ็นเอกสารแล้วจะมากลับคำทีหลังไม่ได้แล้วนะ ตามฉันมา ฉันมีอะไรให้นายดูด้วย ออกไปก่อน มีอะไรจะให้ดู คุณพระ คนคนนั้นใช่อาเซียนจริงๆหรอ นี่อาเซียนถูกจับแขนแล้วลากออกไปเนี่ยนะ นี่ นาย บอกว่าจะให้ทุกอย่างใช่ไหม หูฉันฝาดไปแล้วหรือเปล่า หวัดดี ฮะ โอ้โห ไม่ได้เจอกันแค่วันเดียว ก็รักษาระยะห่างกันอีกแล้ว <laughs> ฉันคิดไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ เลยเตรียมบางอย่างมาด้วยนะ เอาของขวัญ พี่สาวคนนี้เตรียมมาเพื่อนนายเลยนะ กินเยอะๆล่ะ ขอบคุณครับ อยากจะเอาอะไรมาให้กินตลอดเลย เหมือนแฮมสเตอร์เลย นี่ อะไรนะที่บอกว่าจะเอามาให้ฉันดูนะอ๋อ จริงด้วย รอแป๊บหนึ่งนะ นี่มัน หินเวทนี่ ว้าว แค่เห็นก็รู้ทันทีเลยเหรอ ส่งมา ว้าว มันคือพลังเวทของนักเวทดำพลังเวทแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ น่าสนใจดีนี้ พวกอาวุโสน่าจะคลั่งไคล้กันมากเลย แล้วคงจะกระโจนใส่เลยล่ะ จริงเหรอ นั่นก็คือขนาดที่เล็กที่สุดเลยนะ มีอันใหญ่เท่านี้ด้วยแหละ ว่าไงนะ เธอต้องการอะไรกันแน่ ฉันต้องการพลังเวทของนักเวทดำนะ เพราะว่าฉันเป็นเจ้าของเหมืองแร่ที่มีหินเวทนี้ยังไงล่ะ ถึงเพิ่งจะยืนยันไปเมื่อกี้ แต่ว่ามันตอบสนองต่อพลังเวทของนักเวทดำเท่านั้น และแน่นอนว่าถ้าหากชำระล้างแล้ว นักเวทขาวก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน จะขอให้ฉันติดต่อให้อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว ฉันจะบอกคนคนนั้นให้กันแล้วกัน เฮ้อ คนคนนั้น ท่านพ่อ ฮะ อะไรนะ ดยุคเซปรา นี่มันอะไรนะ มีผู้หญิงคนหนึ่งให้เอามาให้ครับ หินเวทระดับต่ำ ฮะ นี่มัน ต้องการอะไรล่ะ ขอตกลง พามาสิ ไว้พรุ่งนี้จะพามา อาเซียนจะต้องรอไปจนถึงเมื่อไหร่กัน ยังต้องรออีกต่อไปเหรอ ฉันน่ะเบื่อแล้วจริงๆรีบๆจัดการให้เรียบร้อยจะดีกว่านะ ผู้หญิงคนนั้นเหรอ จะว่าไปแล้วเหมือนจะเป็นครั้งแรกเลยที่เจ้าเด็กนี่ทำตามคำขอร้องของคนอื่นนะ แถมเจ้าเด็กนั่นก็ยังเป็นฝ่ายมาหาฉันก่อนโดยที่ฉันไม่ได้เรียกด้วย ธรรมดากว่าที่คิดฮะ ตระกูลดยุคเซปราในจินตนาการ <laughs> ฉันนึกว่าจะเป็นสถานที่อึมครึมและมีผีเยอะแยะเต็มไปหมดซะอีก ยินดีต้อนรับค่ะ คนรับใช้ก็ธรรมดา อะไรนะเปิดประตูโดยที่ไม่เคาะเลยเหรอ อะ คนนั้นคือดยุคเซบราใช่ไหมนะ ในอนาคตอาเซียนก็จะกลายเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ยินดีที่ได้พบค่ะคามิล่าค่ะ ผิดคาดเลยนะ ผิดคาด หมายถึงอะไร นั่งสิ ค่ะ ได้ยินว่าเธออยากทำข้อตกลงเหรอ ค่ะฉันอยากจะฝากชำระล้างแล้วก็ขายมันนะคะหากท่านตกลงฉันจะแบ่งกำไรให้ 10% ที่ได้จากการขายนะคะ แต่ถ้าไม่มีนักเวทดำมันก็เป็นเพียงแค่แร่ธรรมดาที่ไม่มีค่าอะไรเลยนะ เธอคิดว่า 10% มันเหมาะสมแล้วเหรอ <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นแร่ที่นักเวทดำน่าจะอยากได้กันมากเลยนี่คะ แล้วยังไงล่ะหรือว่ามันไม่จำเป็น ให้ฉันทิ้งเป็นขยะเพื่อไม่ให้พวกนายใช้ด้วยดีไหมนะ ถ้าสัญญาว่าจะขายให้พวกเราก่อนใครฉันก็จะยอมรับข้อตกลงเยี่ยมโอเคค่ะ ฮะ <laughs> ฉันหมายถึงดีเลยนะคะถ้าอย่างนั้นไว้ฉันเขียนสัญญาเสร็จแล้วฉันจะมาหาใหม่นะคะ <laughs> ตามนั้นแหละ ว่าแต่ ดูเหมือนว่าเจ้าสีนินของตระกูลเราจะเข้าไปคลอเคลียกับท่านหญิงอยู่เรื่อยเลยนะ ค่ะ อะไรนะอุตส่าห์ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้พอคิดว่ามันน่าจะไม่ถูกอัญเชิญออกมาแล้วแท้ๆ เขาดูออกเหรอว่าฉันมองเห็นสัตว์เทพได้น่ะ ในใจจริงๆแอดก็แอบเชียร์ไอเซนเซบรากับคามิร่าเพราะดูยังไงยังไงเคมีก็เหมือนเข้ากันดี แต่ถ้าอยากรู้ว่าต่อไปเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงติดตามได้ที่ EP หน้าเลยนะคะถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ